คำถามนะจากคุณหมูน้อยนะครับเป็นคำถามจากสมาชิกในกลุ่ม Line FC นะครับเขาถามว่า อาจารย์ครับปกติเมื่อศาลออกรายงานกระบวนพิจารณาให้เพิกถอนหมายจับ และมีการแจ้งคำสั่งจับให้กับเจ้าพนักงานตำรวจทราบแล้วนะครับหมายจับเนี่ยนะครับมีผลเมื่อไหร่นะก็นะฮะหลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือ หมายจับเนี่ยนะครับหลักการจะอยู่ที่ปวิอาญามาตรา 68 นะครับว่าหมายจับเนี่ยมันใช้ได้จนกว่าจะจับได้นะเว้นแต่ความผิดอาญาตามหมายนั้นจะขาดอายุความ หรือศาลซึ่งออกหมายนั้นได้ถอนหมายคืนนะฮะ กฎหมายก็เขียนเอาไว้อยู่แล้วนะครับทีนี้ สักครู่นะฮะ โอเคนะฮะ ได้ละ ทีนี้นะครับกฎหมายก็เขียนไว้ชัดอยู่แล้วว่าหมายจับนั้นใช้ได้จนกว่าจะจับได้เว้นแต่ความผิดอาญาตามหมายนั้นจะขาดอายุความหรือศาลซึ่งออกหมายนั้นได้ ถอนหมายคืนนะครับซึ่งในกรณีศาลเนี่ยนะครับได้มีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับแล้วนะครับหมายจับนั้นเนี่ยนะครับก็สิ้นผลไปทันทีนะครับไม่ต้องไป รออะไรทั้งนั้นนะครับและนะครับเมื่อศาลมีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับกระบวนการจับเนี่ยมันเป็นกระบวนการในชั้นสืบสวนสอบสวนนะครับกฎหมายเนี่ย ประสงค์ให้จบไปโดยเร็วนะครับเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะไปอุทธรณ์ได้นะครับฉะนั้นก็ สิ้นผลไปทันทีครับแล้วก็อุทธรณ์ไม่ได้ด้วยนะครับเรื่องคำสั่งเพิกถอนหมายจับนะฮะอันนี้เป็นไปดูคำพิพากษาฎีกานะที่2060 ปี 21 นะครับอันนี้เป็นฎีกาที่เอามาเทียบเคียงว่าเป็นกรณีที่นะครับพอไปจับผู้เสียหายได้ปุ๊บนะหมายจับก็ นะ หมดผลบังคับไปนะครับเอามาจับใหม่อีกรอบก็เป็นความผิดตามปอาญามาตรา 310 นะครับส่วน คดีที่นะครับมีศาลนะครับออกหมายจับถ้าเห็นว่าโดยไม่ชอบนะครับวิธีการก็คือให้ไปยื่นคำร้องต่อศาล นะขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนหมายจับและเมื่อศาลมีคำสั่งเพิกถอนหมายจับแล้วนะครับจะไปอุทธรณ์ไม่ได้นะครับอันนี้ไปดูฎีกาที่ 2853 ปี 2559 นะครับโอเคนะฮะคำถามแรก เอาละสวัสดีคุณนะฮะ จักรินนะฮะสวัสดีคุณ พรสวรรค์นะครับสองคนนี้นี่ติดตามบ่อยมากนะครับอ่ะจบคำถามแรกอย่างรวดเร็วนะครับต่อไปครับ คำถามที่2นะครับอันนี้เป็นคำถามของ นักเรียนในคอร์สเนนะครับ เขาถามว่าคำสั่งไม่อนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมคำให้การเนี่ยนะเป็นคำสั่งไม่รับคำคู่ความหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าไอการขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การเนี่ยนะครับมันเป็น มันเป็นคำคู่ความไหมก็คือเป็นคำให้การไหมนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับจะมีคำพิพากษาฎีกาดั้งเดิมนะครับคือฎีกาที่ 96/2509 นะครับฎีกานี้วินิจฉัยว่าคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การเนี่ยนะครับเป็นการตั้งประเด็น ระหว่างคู่ความก็คือมีการยกข้อต่อสู้ขึ้นมานะฉะนั้นจึงเป็นคำคู่ความนะครับเมื่อศาลมีคำสั่งนะครับไม่อนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมคำให้การถือว่าเป็นคำสั่งไม่รับคำคู่ความนะไม่ถือว่าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาสามารถที่จะนะครับอุทธรณ์ได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องโต้แย้งนะครับอันนี้เป็นแนวแบบดั้งเดิมนะครับแต่ทีนี้นะครับในคำบรรยายเนี่ยนะครับจะมีคำพิพากษาฎีกาที่แปลกอยู่อันหนึ่งนะครับอยู่ในคำบรรยายภาค 2 สมัย 72 นะครับของอาจารย์อรรถนิต ดิษฐอำนาจนะครับหน้า นะครั้งที่ 9 นะครับหน้า 303 นะครับมีคำพิพากษาฎีกาที่ 8548/58 เนี่ยนะครับวินิจฉัยเอาไว้ว่าคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การ เพื่อเพิ่มข้อต่อสู้นะเน้นคำเพื่อเพิ่มข้อต่อสู้นะครับถ้าศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่อนุญาตให้แก้นะฎีกาเนี้ยวินิจฉัยว่าคำสั่งดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนของการสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยแก้คำให้การมิใช่คำสั่งไม่รับคำให้การ นะจึงไม่ใช่คำสั่งไม่รับคู่ความฉะนั้นจึงเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาฉะนั้นมันก็เลย นะเกิดความสับสนขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในฎีกา 8548/2558 นะครับมีหมายเหตุตอนท้ายว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับน่าจะถือว่าเป็นคำสั่งไม่รับคำคู่ความนะฮะตามมาตรา 228 วงเล็บ 3 นะฮะ ฉะนั้นนะครับ ก็นะแนวการบรรยายส่วนใหญ่นะครับยังเห็นว่าการที่ศาลสั่งไม่อนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมคำให้การนั้นเนี่ยนะเป็นการสั่งไม่รับคำคู่ความซึ่งถือกันว่าไม่ใช่คำสั่งระหว่างพิจารณานะครับสามารถที่จะอุทธรณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องโต้แย้งนะครับอันนี้ก็นะมีความแตกต่างอยู่ในคำบรรยายนะครับก็ นะถือตามแนวหลักก็แล้วกันนะครับตามแนวฎีกาที่ 96/2509 นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่2นะฮะ ต่อไปนะครับเป็นคำถามที่3นะครับเขาถามว่า ตามปวิอาญามาตรา119นะในกรณีที่นะมีการผิดสัญญาประกันต่อศาลก็คือมาทำสัญญาประกันตัวผู้ต้องหาไว้แล้วก็ถึงวันนัดนะครับผู้ต้องหาก็หลบหนีพาตัวมาไม่ได้นะครับก็ถามว่าพนักงานอัยการเนี่ย ไม่มีอำนาจขอให้บังคับตามสัญญาประกันใช่หรือไม่นะครับจะบังคับได้ไหม ประเด็นนี้นะครับที่จริงเปิดดูตัวบทก็ได้คำตอบแล้วนะครับในปวิอาญามาตรา119วรรค3นั้นน่ะกำหนดไว้แล้วว่าในกรณี จำเป็นนะในกรณีที่จำเป็นต้องมีการบังคับคดีเพราะผิดสัญญาประกัน ให้ศาลเนี่ยมีอำนาจออกหมายบังคับคดีหรือคำสั่งอื่นใดเพื่อบังคับเอาแก่ทรัพย์สินของบุคคลซึ่งต้องรับผิดตามสัญญาประกันได้เสมือนว่าเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษา โดยให้เจ้าพนักงานศาลที่แต่งตั้งและพนักงานอัยการเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการบังคับตามสัญญาประกันเห็นไหมกฎหมายเขียนชัดอยู่แล้วว่ากรณีการผิดสัญญาประกันเนี่ยพนักงานอัยการเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่นะครับในการบังคับตามสัญญาประกันเปิดตัวบทก็ได้คำตอบแล้วนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับในพรบองค์กรอัยการและพนักงานอัยการปี53ในมาตรา14นะยังกำหนดไว้ด้วยว่าพนักงานอัยการมีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับอนุมาตรา8ในกรณีมีการผิดสัญญาประกันนะฮะ นะ พนักงานอัยการเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่ดำเนินคดีในการบังคับให้เป็นไปตามสัญญานั้นนะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้เรียกค่าธรรมเนียมจาก พนักงานอัยการนะครับสรุปพนักงานอัยการก็สามารถที่จะบังคับตามสัญญาประกันได้นะครับ ต่อไป นะ อ๋อ คุณแบงค์นะครับมีคำถามมาว่าอาจารย์ครับถ้า จะทบทวนวิแพ่งใหม่ทุกภาค ช่วยรบกวนหนังสือที่จะต้องอ่านทีครับ ก็ ผมก็แนะนำให้ลงคอร์สเนกับผมมาเลยครับจบ <laughs> นะครับได้ทบทวนใหม่อย่างแน่นอนนะแต่ถ้าไม่ลงติวก็ไปหาคำบรรยายเนนะครับมาอ่านนะ กระชับสุดแล้วเนื้อหาสาระสุดนะถ้าเรียนซื้อหนังสือแยกเป็นเล่มมาเนี่ยนะครับ มันก็จะค่อนข้างเยอะนะโดยส่วนตัวผมนะก็คือ1ชีตติวผมนะครับสมัครติวนะครับสอนให้ครบทั้งฟังทั้งอ่านเรียบร้อยนะครับฝึกทำข้อสอบเรียบร้อยแต่ถ้าไม่ได้สมัครเรียนก็ แนะนำจริงๆคือแนะนำคำบรรยายเนนะหนังสืออื่นๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเอาคำบรรยายเนเนี่ยเป็นหลักให้รู้เรื่องก่อนแล้วก็ค่อย ไปดูขยายเป็นส่วนอื่นนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำ นะฮะโอเคนะท่านใดมีคำถามก็นะพิมพ์เข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นคำถามจากนักเรียนคอร์สปริญญาตรีนะครับเขาถามว่า กรณีศาลพิพากษาให้หย่า นะ โดยศาลเนี่ยกำหนดให้ภรรยาเป็นผู้มีอำนาจปกครองบุตร และให้สามีจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรถือว่าเป็นการถอนอำนาจปกครองบุตรของสามีไหม นะฮะอันนี้ก็ นะคำถามก็ตรงไปตรงมานะครับหลักเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับก็อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นแหละนะครับในมาตรา156อนุมาตรา5นะครับว่าบุตรซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของบิดานะมารดานะครับหรือนะครับอยู่กับบิดาหรือมารดาในกรณีศาลสั่งให้อำนาจปกครองอยู่กับบิดาหรือมารดา นะฉะนั้นนะครับศาลก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่าให้นะครับเวลาศาลพิพากษาให้หย่าเนี่ยศาลก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าให้เด็กอยู่ในอำนาจปกครองของใคร และการที่ศาลกำหนดให้อยู่ในอำนาจปกครองของมารดานะครับไม่ได้ถือว่าเป็นการถอนอำนาจปกครองของบิดา นะคือ มันเป็นเรื่องของการใช้คำศัพท์เท่านั้นเองก็คือศาลพิพากษาให้หย่าและกำหนดให้มารดาเป็นผู้มีอำนาจปกครองก็จบแค่นั้นนะส่วนนะครับตัวบิดาก็พยายามอ้างว่าการที่ศาลกำหนดอย่างนี้ถือว่าเป็นการถอนอำนาจปกครองของบิดาต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลชนและครอบครัวศาลบอกไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เรื่องการถอนอำนาจปกครองแต่เป็นเรื่องการที่ศาลใช้อำนาจตามกฎหมายในการกำหนดอำนาจปกครองให้อยู่กับมารดาในกรณีศาลพิพากษาให้หย่านะครับฉะนั้นประเด็นนี้นะครับไปดูคำพิพากษาฎีกาที่ 4146/2560 นะครับสรุปนะครับกรณีศาลพิพากษาให้หย่าและกำหนดให้อยู่ในอำนาจปกครองของมารดาเพียงผู้เดียวไม่ได้ถือว่าเป็นการถอนอำนาจปกครองของบิดาตามมาตรา 1582 นะครับถอนอำนาจปกครองนั้นน่ะสาเหตุต้องมาจากว่าผู้ใช้อำนาจปกครองนั้นกลายเป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถนะครับหรือว่านะครับ ใช้อำนาจปกครองนะครับกับผู้เยาว์ไปโดยไม่ชอบหรือมีความประพฤติชั่วร้ายนะฮะซึ่งเป็นคนละกรณีกันนะครับ โอเคนะอันนี้ก็เป็นนะ4คำถามนะครับท่านใดมีคำถามก็พิมพ์เอาไว้ได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสนใจคอร์สเรียนก็สามารถที่จะถามมาได้นะครับ สอบถามได้ทุกวันนะครับจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันเลยนะครับก็นักเรียนสมัครเยอะมากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แนะนำเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ